นี่นะครับ สภาพรถ <laughs> ไม่ได้ขับนานจอดไว้เฉยๆ ฝุ่นเพียบ เลอะมาก ในไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดูดิ ฝุ่นโคตรเยอะ วันนี้เดี๋ยวจะเอารถ Civic Coupe ไปคืนพี่เอนะครับ ตอนแรกกะว่าจะล้างรถให้ แต่ว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจล้างแล้วก็เลย อ่ะ ไปสภาพนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปจัดการล้างเอง วันนี้อาโตยจะเป็นคนพาผมไปนะครับ ก็คือนัดกันเจอที่ปั๊ม เอารถไปคืน แล้วก็เดี๋ยวขากลับกลับกับอาโตย เพื่อนผมมาแล้วนะครับ จอดอยู่นู่น แต่ว่า เดี๋ยวขอเติมน้ำมันแป๊บนึง เก้าห้าสามร้อยครับ เติมน้อยครับ เพราะว่า <laughs> เก็บตังค่าทำสีรถนะครับ ช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะจริง ก็เลยแบบ เออ จริงๆอยากเติมร้อยหนึ่งด้วย แต่ว่าอายเด็กปั๊ม <laughs> นี่นะครับ เติมน้ำมันสามร้อยได้มานิดนึง ตอนแรกมันเกือบจะแดงแล้วล่ะ คิดว่าเท่านี้ก็ถึงระยองสบายๆอยู่ แต่ว่าเพื่อนผมไม่อยู่รถว่ะ ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวโทรหาก่อน หน้าร้านมีที่จอด จอดหน้าประตูเลย แต่มันเขาก็ตีเป็นช่อง จอดผมคิดว่าน่าจะจอดได้ Copper Coffee อีกแล้ว ครับ อันนี้ไม่ใช่รถผม <laughs> ผมมีคันเดียว <laughs> นี่เอามาคืนเขา ผมยืมเขาไปใช้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
อยู่บ้านปะ
บ้านไหน
บ้านพี่อะบ้านไหนอะผมอยู่ระยองแล้วกำลังจะเอารถไปคืนอะให้เอาไปคืนที่ไหน
ที่บ้านนู้นยังไม่มีใครอยู่ตอนนี้
อีกนานมากกว่าจะมีคนอยู่อะ
เดี๋ยวลองถามภรรยากูก่อนนะแป๊บนึง
เอาไปจอดไว้หน้าบ้านก็ได้มั้ง เป็นไรปะ
มันจะหายหรือรถแรง
โธ่นี่เอาไปจอดตลาดนัดคากุญแจไม่มีคนเอาเลยนะรุ่นเนี้ย
ไอ้ตัวไม่จอดไว้หน้าบ้านแล้วเอากุญแจรถคาไว้นะ
หรือจะเอาเข้าบ้านได้ใช่ไหม
รถยกแล้ว
โอเค
เออ รถสูงยังกับรถออฟโรดเลยตอนเนี้ย
เอาขึ้นแล้วกัน
ที่ไหนใช่ไหมอ๋อไม่มีใครเอาหรอกรถอ่ะ
<laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนเขาคิดเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปไว้บ้านใหม่แล้วกุญแจเดี๋ยวแอบไว้ให้แล้วกัน
เออ เออเดี๋ยวมึงเอาไปไว้บ้านใหม่แล้วกันก็จ่ายแจกคาไว้
เอากุญแจคาไว้เลยใช่ปะ
หายไปปรับไม่ให้หนักเลย
ได้ได้เดี๋ยวถ้าหายเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อีกคันนึง Hot Wheels อะ Hot Wheels อะ
เอาดูเลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาไปจอดให้ แล้วเดี๋ยวโทรบอก
โอเค
โอเค แล้วก็เหมือนกับทุกๆครั้งครับที่มาระยองก็ต้องแวะร้าน Copper Coffee นะครับ จริงๆผมไม่ได้มาร้านนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็เลยแบบเออคิดถึงว่าเดี๋ยวแวะเข้าไปร้านนี้หน่อยดีกว่า การมาระยองอะบางทีก็อยากจะไปร้านอื่นบ้างนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มานานๆอะก็ขอร้านนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ที่ไปนะครับพอดีพี่เจ้าของร้านเขาติดคุยกับลูกค้าท่านอื่นอยู่ ความจริงอยากจะชวนเขาเมาท์มอยเรื่องรถอยู่ เขาก็มีแวบๆมาถามเรื่องรถนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือรอบนี้ผมไม่ได้กินกาแฟนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะไปโดนร้านสำลักมาแล้วหนึ่งแก้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินเมนูอื่นบ้างว่ะ ไปเจอเตะตาด้วยชื่อเมนู แต่พออ่านแล้วก็พอจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร เมนูเขาชื่อว่ามัทฉะคลาวโฟมนะครับ พอจะเดาออกแล้วว่ามันจะหน้าตาประมาณไหน แล้วก็ลองสั่งมาครับ สั่งด้วยความไม่คาดหวังนะ แต่พอกินแล้วแบบ เฮ้ย เชี่ยแม่งเอาอ่ะ อร่อยอ่ะ เออ อร่อยเลย มันคือข้างบนอ่ะ มันจะเป็นโฟมมัทฉะ แล้วก็ข้างล่างเป็นน้ำมะพร้าวนะครับ อร่อยเลย ใครไปร้านนี้ถ้าไม่กินกาแฟผมว่าเมนูนี้เหมาะมาก ผมก็โตยใช้เวลาอยู่ร้านกาแฟประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ความจริงจะชวนหนึ่งออกมาด้วย แต่ข้อความไปหนึ่งไม่ได้อ่าน คิดว่าหนึ่งคงจะติดธุระหรือไม่ก็หลับอยู่ กะว่าถ้าหนึ่งเอารถคันใหม่ออกมา ผมจะขอลองนั่งหน่อย เพราะว่าตอนนี้หนึ่งซื้อรถคันใหม่นะครับ เป็นสามประตูเหมือนเดิม แต่ว่าเครื่อง B รอบนี้เป็นเครื่อง บี สิบหก เกียร์แมนนวลนะครับ ตอนแรกหนึ่งมีโปรเจกต์จะเซตเทอร์โบคันเก่านะครับ แต่พอหนึ่งไปซื้อคันใหม่มาเป็นเครื่อง B หนึ่งขายชุดเทอร์โบทิ้งเลยอะ ก็รอบนี้ไม่เจอกันไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสเวลาว่างตรงกันเราค่อยมาเจอกันก็ได้ครับ จบจากร้านกาแฟก็เอารถไปคืนพี่เอครับ เรียบร้อยครับ แวะร้านกาแฟพอให้หายคิดถึงนะ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสรุปเอารถไปจอดทิ้งไว้ เขาไม่ว่าง ไม่ได้มารับรถ ไม่มีคนมารับด้วย ก็ทิ้งไว้หน้าบ้านนั่นแหละ โอเคไป อันนี้คือผมกำลังเดินตรวจเช็ครอบๆรถนะครับ ว่ามันมี part หรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เพื่อที่ว่าจะได้บอกเจ้าของรถเขาถูกนะครับ ว่าตอนที่เราเอาไปใช้อะเราได้สร้างบาดแผลอะไรเพิ่มให้กับรถเขาหรือเปล่านะครับ โดยรอบดูปกติดีนะครับ มีแค่แผลเดียว นี่นะครับ แผลนี้นิดหน่อย เสร็จแล้ว แล้วก็จอดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของบอกว่าคากุญแจไว้เลย ไม่หายหรอกรุ่นนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ก่อนจบคลิปก็อยากจะมาพูดถึงประสบการณ์การได้ลองขับรถคันอื่นที่เป็นรถ เก้าสิบ ที่ไม่ใช่รถตัวเองนะครับ ไม่ใช่ลองขับดิ เรียกว่า ลองได้ลองใช้งานเลย แน่นอนมันต่างอยู่แล้วครับ มันคนละรุ่น แล้วก็ สภาพรถมันก็ไม่เหมือนกัน ต้องบอกก่อนว่าไอ้รถ coupe มันทำมาค่อนข้างจบแล้วนะครับ เพียงแค่ว่ารถมันไม่ค่อยได้ขับเฉยๆนะครับ รถมันจอดซะส่วนใหญ่ ระยะเวลาใช้ที่ใช้รถก็ประมาณน่าจะสองเดือนนะครับ ใช้ไปนู่นมานี่ ผมเอาไปถ่ายคลิปร้านกาแฟ พอมาย้อนดูอะเอาไปถ่ายได้มาสี่คลิปร้านกาแฟ เท่ากับรถเก่าคันแดงผมเลย ก็มีสี่คลิปร้านกาแฟเหมือนกัน เพราะว่าเวลาขับมันรู้สึกสบายใจกว่ารถมันค่อนข้างสมบูรณ์นะเนาะ จะติดแค่ตรงเรื่องลูกหมากปีกนก หรือว่าไอชุดช่วงล่างเขาอะผมว่าบางตัวมันอาจจะเป็นยูริเทน มันอาจจะเสื่อมสภาพไปตามเหมือนกับยางแท่นเครื่องนะครับ ที่ผมไปเปลี่ยนมา แต่โดยรวมแล้วอะมันขับดีกว่ารถผมเว้ย พอผมมาขับ coupe อะ ผมก็เลยรู้เลยว่ารถผมเนี่ยช่วงล่างแย่มากห่วยมาก หลักๆก็จะเป็นพวกลูกหมากปีกนกอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่เป็นชุดบูทยางที่อยู่เป็นของช่วงล่างอะโปรเจกต์ต่อไปที่จะทำหลังจากรับรถกลับมาก็น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ยางรถผมมันเสื่อมสภาพเก่าหมดแล้วอะไอ้รถ coupe เนี่ยขนาดยางมันแบบยางมันจอดอะมันแตกรายงานแล้วนะมันยังขับรู้สึกดีกว่าขับรถผมแล้วรถผมมันลื่นเลย พอเราได้ลองขับรถที่มันช่วงล่างดีกว่า เราก็เลยแบบเอออยากจะทำให้รถเรามีช่วงล่างที่ดีแบบนั้นมั่งนะครับ ก็ตอนนี้ที่เอารถไปคืนเพราะว่าจะเตรียมที่เอาไว้จอดรถของผมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสัปดาห์หน้าก็ไปเอารถกลับมาละ จริงๆอู่สีทำเสร็จแล้วน่าจะสักสองสัปดาห์แล้วครับ แต่ว่าผมขอเขาบอกว่าตรงๆเลยก็บอกเขาตรงๆเลยว่าผมยังไม่พร้อม ผมยังมีเงินไม่ครบ เดี๋ยวผมขอหาเงินไปก่อน คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปเอารถกลับมา